วันนี้ก็มีอีกหนึ่งชุดนะครับสำหรับชุดนี้นะครับจะส่งลูกค้านะครับผมก็รู้สึกว่าลูกค้าสั่งนะครับเข้ามาจำนวน 2 ชุดนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์อย่างอื่นด้วยนะครับมีอะไรบ้างนะครับสำหรับตัวตู้ลำโพงตู้คอลัมน์ตรงนี้ที่เราเห็นนะครับเป็นของ River Acoustics LW15 นะครับจำนวน 2 ชุดนะครับเดี๋ยวเรามาดูภาพรวมกันนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็น sub ขนาด 15 นิ้วนะครับตัวคอลัมน์ครับก็จะเป็นตัว LW15 นะครับรุ่น 265 นะครับตัวนี้ก็ 4 โอห์มนะครับ RMS นะครับอยู่ที่ 400 วัตต์นะครับผมอันนี้ก็ peak อยู่ที่ 800 นะครับตอบสนองความถี่นะครับอยู่ที่ 120 เฮิรตซ์นะครับถึง 18K เฮิรตซ์นะครับตัวนี้ก็ sensitivity นะครับอยู่ที่ 105 dB นะครับผมจำนวน เซตหนึ่งก็จะมีแค่นี้นะครับผมมีตู้ sub นะครับ1ใบแล้วก็คอลัมน์1ใบนะครับตัวตู้ sub นะครับด้านหลังครับนี่ด้านหลังก็จะมีนะครับในเรื่องของโหมดต่างๆนะครับฟังก์ชันนะครับตัวนี้ใช้เฉพาะตัวตู้ก็ได้นะครับผมไม่มีมิกเซอร์อะไรควบคุมก็ได้เราสามารถบลูทูธนะครับบลูทูธได้เสียบสายได USB ได้นะครับมี line input ให้2ลายนะครับแล้วก็จะมี line RCA ให้ด้วยอีก 1 ชุดนะครับตรงนี้แล้วก็จะมี mix out นะครับต่อไปใส่ตู้ลำโพงอีก1ใบได้ปลั๊ก AC ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม power plug แบบนี้นะครับผม แบบเหมือน Speakon เลยนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นลิงก์นะครับลิงก์ไปอีก ตู้คอลัมน์ด้านบนนะครับสวิตช์เปิดปิดอยู่ด้านข้างอันนี้ก็จะเป็นแผงระบายความร้อนนะครับผมตัวนี้ก็งานดีมากนะครับแล้วก็ River นะครับตัวนี้เขาบอกเลยว่าเสียงดีนะครับเอาใช้งานไม่ว่าจะเป็นงานห้องประชุมนะครับงานในห้องสัมมนานะครับกิจกรรมต่างๆได้นะครับตัวนี้ก็เหมาะนะครับผมก็ลองมาเลือกซื้อเลือกชมเลือกฟังกันได้ที่ร้านฮิปโปที่ของเรานะครับชุดนี้มีปลั๊กติด rack ด้วยนะครับปลั๊กไฟ1ชุดปลั๊กไฟตัวนี้ก็จะเป็นของ NPE นะครับรุ่นตัว MPR นะครับ 1020D มิกเซอร์เป็นของทารานะครับ TD 04นะครับ1ชุดตัวนี้ก็4ช่อง Input นะครับ4ช่องไมค์ รองรับบลูทูธ USB นะครับมีเอฟเฟกต์นะครับ16โปรแกรมนะครับในชุดนี้พร้อมสายสัญญาณนะไมค์ลอยครับ Microtech MT ตอง 9E นะครับ1ชุดไมค์2ตัวนะครับสแกนความถี่ได้ แล้วก็อีก1ชุดก็จะเป็นของ Pro Eurotech ครับรุ่น Q1 นะครับ Q1 ตัวนี้ก็สแกนความถี่ได้จะเป็นตัว receiver ตัวเล็กนะครับก็ไมค์2ชุดนะครับในเซตนี้พร้อมโต๊ะนะครับวางเครื่องขนาดนะครับผมก็เมตร 20นะครับคูณ60คูณ80นะครับผมก็ลูกค้าท่านไหนก็สั่งซื้อได้นะครับเป็นเซตชุดนี้นะครับจะส่งลูกค้าในราคา 48,000 บาทนะครับ 48,000 บาทลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็สั่งซื้อได้ที่บริษัทฮิปโปออดิโอของเรานะครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงนิดนึงนะครับว่าเสียงจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวลองไปฟังกันเลยครับผม
ท่านครับผมจังหวัดชลบุรีครับผมบุษบาหน้าสวยส่งเสียงดังๆหน่อยเว้ยโย ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งก้านใบทานแรงลม ผลิดอกสีแดงน่าชวนชม บุษบาสวดทรงสวยเกินใคร บุษบาตาคมไว้ผมยาวเริ่มโตเต็มสาวเบ้าไม่ปองใครใครก็อยากจะเรียบร้องบุษบา สวยสมสวยเกินใคร ให้เขาเด่นให้เขาโด่งเสร็จแล้วก็ส่งหรือใจเขาได้ฝันเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปเธอเอาไว้
หลังจากที่เราได้ฟังเสียงกันไปแล้วนะครับ ก็ลูกค้าท่านไหนที่เข้ามาชมนะครับ สนใจนะครับชุด River ตัวนี้นะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่บริษัทฮิปโปออดิโอของเรานะครับผมโอเคครับใครที่เข้ามาชมแล้วช่วยกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับคลิปนี้กับผมนะครับแล้วก็ทีมงานนะครับช่างพองนะครับลาไปก่อนพบกันใหม่ที่หน้าผมสวัสดีครับ